มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามถึงความเคลื่อนไหว Suzuki Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ Raider หนึ่งห้าศูนย์ หัวฉีดรุ่นใหม่ในเมืองไทยของเรา ว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ หลายคนนะครับอยากให้ Suzuki นั้นเปิดตัวเร็วๆ ล่าสุดนะครับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจากวงในของ Suzuki นั้นได้มีการแจ้งเข้ามาครับว่า คณะผู้บริหารของ Suzuki เมืองไทยนั้นได้เดินทางไปที่อินโดนีเซีย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับต่อเนื่องถึงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่านะครับจะเป็นการเดินทางเข้าไปเพื่อวางแผนและประสานงานนะครับในการนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ Raider หนึ่งห้าศูนย์ หัวฉีดใหม่นี้นะครับจะเป็นโมเดลที่ Suzuki น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ แม้ว่านะครับกระแสข่าวจะยังคงเงียบงันตลอดช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา แต่จากการที่คณะผู้บริหารของ Suzuki ในเมืองไทยเดินทางไปยังอินโดนีเซียนั้น พอจะคาดหมายได้ครับว่าน่าจะเป็นการพูดคุยตกลงทำความเข้าใจ และวางแผนนำเข้ารุ่นนี้นะครับมาสู่ตลาดเมืองไทย ซึ่งหลายคนนะครับที่เป็นแฟนๆ Suzuki ต่างก็อยากให้นะครับนำเข้ามาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Suzuki ครับว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะมีการเปิดตัวรุ่น Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ Raider หนึ่งห้าศูนย์ หรือไม่นะครับ แต่ว่าต้องมาติดตามข่าวคราวกันต่อไป เพราะว่านี่คือความหวังเดียวของ Suzuki ในปีนี้กับการเปิดตัวครั้งแรกในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กหรือรถตลาดทั่วๆไป ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมากับ Raider รุ่นเก่านะครับ Suzuki ได้มีการนำเข้าจากอินโดนีเซีย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คัน ในแบบ Limited Edition ดังนั้นนะครับ Raider หนึ่งห้าศูนย์ ใหม่หม้อน้ำ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ขับวาล์วแบบ Direct หรือว่าขับวาล์วโดยตรง ให้พลังแรงม้าที่เหนือใคร สิบแปดจุดห้า แรงม้าในขณะนี้ จะมีการเปิดตัวในทางเราในแบบ Limited Edition เช่นเดียวกับรุ่นเก่าที่ผ่านมาหรือไม่ อาจเป็นการนำเข้าเพียง สองพัน ถึง สามพัน คันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวของ Raider หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นอย่างไร มอเตอร์โชว์นี้คงได้ทราบกันอย่างแน่นอน สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki นั้น คาดว่าจะมีการแนะนำที่อินโดนีเซียเป็นประเทศแรกอีกเช่นกันครับ หลังจากเปิดตัว Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไปแล้วในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา คาดว่านะครับการเปิดตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นจะเริ่มต้นขึ้นได้ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนปีนี้ครับ โดยในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้นะครับจะเป็นการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อ ซึ่ง Suzuki เองก็มีการเตรียมแผนอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะครับภายหลังการเปิดตัว Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วเป็นที่มั่นใจได้ครับว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ จะเปิดตัวตามมาอย่างแน่นอน เพราะว่านี่คือสปอร์ตที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Satria เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองครับ และถ้า Suzuki จะเปิดตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ นั่นก็หมายความว่าคนไทยจะได้ใช้กันนะครับอย่างเร็วสุดก็คือในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน หรืออย่างช้านะครับต้นปีหน้า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ โฉมใหม่จะเข้าสู่ตลาดเมืองไทย คงต้องมาลุ้นกันนะครับกับการเปิดตัวครั้งแรกที่อินโดนีเซียในช่วงไตรมาสที่ สาม ส่วนคันนี้นะครับในภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้จะใช่ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ หรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ